สุดท้ายก็ต้องมาได้ศึกษาเขาเรียกว่าแอนตี้สุดท้ายแอนตี้ก็ไม่รอดสภาพยังกิ๊กอยู่เลยเพราะรถแค่ปีเดียวข้อดีของรถไฟฟ้าคืออะไร
ค่าบำรุงรักษามันถูกมาก
เราเอามาลองเอามาขายดูเพราะยังไงก็ต้องได้เปลี่ยนถ่ายเป็นไฟฟ้าอยู่แล้ว
ไฟฟ้า
ว่าจะหนีรถไฟฟ้ายังไงก็หนีไม่พ้นสุดท้ายแล้วอนาคตก็ต้องได้ใช้รถไฟฟ้าอยู่ดีใช่ไหมดูจากยอดจองของอะไรนะยอดจองของรถใหม่อะตอนนี้รถจีนนำรถญี่ปุ่นแล้วอะยอดจองโหสุดท้ายก็ต้องมาได้ศึกษาตอนแรกว่าเขาเรียกว่าแอนตี้สุดท้ายแอนตี้ก็ไม่รอดสุดท้ายเราก็ต้องได้มาขายเอามาขายแล้วก็ต้องได้มาศึกษามันนะตัวนี้เนต้าวีถูกกว่ามือหนึ่งอยู่ที่ประมาณแสนกว่าบาทนะดาว7 บาทผ่อน 5,900 นะนี่ได้เนต้าวีได้สีขาวด้วยได้ตัวท็อปด้วยเหลือ 300,000 กว่าบาทเอง 300,000 ต้นๆ 329,000 นี่เนต้าวี
300,000 กว่าเองเหรอครับ
329,000 ดาว7 บาทได้ด้วยไม่ก็วิ่งมา 40,000 โลมั้ง นะดู 40,000 กับ 800 กิโล ประมาณ 40,000 กิโลแหละ นะตัวนี้ได้ ชุดแต่งด้วยสเกิร์ตรอบคัน สภาพยังกิ๊กอยู่เลยเพราะรถแค่ปีเดียวรถแค่ปีเดียวเหลือ 300,000 ต้นๆเนต้าวีดาว7 บาทได้ถามใครถามหาฮะ
ยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ทำความสะอาด
ใช่รถเพิ่งเข้ามา รถเพิ่งเข้ามาเลยยังไม่ได้เก็บกวาดยังไม่ดูดฝุ่นยังไม่ทำอะไรให้เลยเดี๋ยวเอาทำความสะอาดขัดสงขัดสีดูดฝุ่นให้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องได้ไหม
ไม่ต้องเปลี่ยน เพียงแค่
<laughs> เดี๋ยวต้องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องได้ด้วย แต่อะไร
เปลี่ยนแต่น้ำมันเกียร์ น้ำมันเกียร์มันมีเกียร์เหรอ
<laughs>
เปลี่ยนแต่ไอ้นี่
เปลี่ยนแต่อะไร
อะไรผมเอารถไปเข้าศูนย์อยู่เขาแค่ทำความสะอาดสายไฟแรงสูงแล้วก็เปลี่ยนกองเกียร์ก็ไอ้กองแอร์กองแอร์
แล้วน้ำมันเกียร์ต้องเปลี่ยนไหม
กองแอร์กองอากาศไม่ต้องเปลี่ยนมันไม่มีเกียร์เนี่ย
มันมี
มันมีแต่มอเตอร์นะ
มอเตอร์ไฟฟ้า
มอเตอร์ขับ <laughs> เปลี่ยนเกียร์ได้ไงเรา
<laughs> ข้อดีของรถไฟฟ้าคืออะไร maintenance ถูก
ค่าบำรุงรักษามันถูกมาก
ค่าบำรุงรักษาถูกแล้วกับค่าไฟถูกใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่ข้อเสียก็คือชาร์จนานอยู่
ชาร์จเสียเวลาชาร์จหน่อย
เสียเวลาชาร์จหน่อยแต่แล้วมันมีข้อดีข้อเสียกับราคาก็ถือว่ารถใหม่ๆอย่างนี้จับต้องได้นะ
เสียเวลาชาร์จหน่อย ครับ
รถถือว่าสวยใช้ได้โอเคครับผมก็ประมาณนี้ครับวันนี้ก็เราเอามาลองเอามาขายดูเพราะยังไงก็ต้องได้เปลี่ยนถ่ายเป็นน้ำมันอยู่แล้วในอนาคตเป็นนะเป็นไฟฟ้าอยู่แล้ว
ไฟฟ้า
ไม่อาจจะหนีไม่รอด
แต่ตอนนี้ปั๊มหนึ่งเนี่ยที่ชาร์จนะเป็น10หัวจ่ายนะครับเสี่ย
เริ่มเยอะแล้วใช่ไหม
เยอะมากเลยอยู่ที่อุดรเนี่ยเขาลงเพจเลยว่าโอ้โหอยู่ทางออกสกลปั๊มบางจากเป็น10หัวชาร์จเลยไม่ต้องไปรอคิวแล้ว
แล้วเราจะชาร์จอยู่บ้านล่ะ
ชาร์จอยู่บ้านก็ได้ครับเสียบชาร์จอยู่บ้านได้เลยแต่ว่าต้องเปลี่ยนพวกเบรกเกอร์ให้มันรองรับไฟประมาณ16แอมป์หรือ32แอมป์ขึ้นไปถ้าเกิดเบรกเกอร์เราเล็กเกินไปแล้วเราไปเสียบไฟอยู่บ้านเรามันจะตัด ไฟมันจะตัดแล้วก็สายไฟจะต้องให้ได้ขนาดสักเบอร์6ขึ้นไป
ทนความร้อนได้
ทนความร้อนได้ไม่งั้นถ้าเกิดสายเราเล็กแล้วเราไปชาร์จเนี่ยมันอาจจะเบรกเกอร์ไม่ตัดแล้วมันอาจจะไฟไหม้บ้านได้มันก็จะมีตัวชาร์จที่แบบว่าเสียบเข้าไปปุ๊บถ้าเกิดขนาดสายไม่ได้ปุ๊บมันจะชาร์จไม่เข้ามันจะป้องกันไปในตัว
มันอ๋อมี
มันจะป้องกันในตัว อยู่
safety cut อยู่แล้ว
ใช่พอเสียบเข้าไปไฟมันเกินปุ๊บมันก็ตัดปุ๊บตัดปุ๊บอยู่แล้ว
โอเคครับ เนต้าวีตัวนี้สนใจก็ทักเข้ามาได้ครับที่เต็นท์มังกรนะครับสวัสดีครับ